สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้จาก็จะมีกุหลาบน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ วิธีทำง่ายมากค่ะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะ อุปกรณ์ก็จะมีแหนบกรรไกรตังเหรียญค่ะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเนื้อทรายตาละคังค่ะ ความยาวเราอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ เพื่อไว้สำหรับสอดนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันนะคะ ชายริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราพับลงมาค่ะ เส้นที่สองค่ะ ของเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ เส้นที่สามของเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่งนะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นี้เราจะดึงชายริบบิ้นของเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับชายริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ พับวนไปด้านซ้ายมือเลยค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็ สอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้ามาบนช่องของเส้น ช่องนี้ค่ะ ของด้านบนนะคะ พลิกกลับมาค่ะ สอดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เริ่มที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับเข้ามาสอดที่ ด้านข้างของฐานนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ทำทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จับเส้นนี้ขึ้นมานะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ เราจับไว้ตรงนี้นะคะ แล้วทำการหมุนค่ะ เราจะทำเกสรกันนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ มือด้านขวานะคะ เราจะค่อยๆพันนะคะ ค่อยๆพันเพื่อเราทำทำปลายเกสรนะคะ ด้านซ้ายมือเราก็จะ กดเพียงเบาๆนะคะ ประมาณสามรอบนะคะ จะทำประมาณสามรอบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบเส้นแรกขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นเส้นแรกนะคะขึ้นมา โค้งปลายริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แล้วสอดเข้านะคะ สอดลงด้านล่างตรงนี้ค่ะ เส้นที่สองปล่อยออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ใต้ฐานถัดไปนะคะ ใต้ฐานของกรวยถัดไปเลยค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ นี่ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะโค้งปลายริบบิ้นค่ะ เพื่อทำกลีบเป็นหนึ่งชั้นนะคะ โค้งกลับไปอีกรอบค่ะ โค้งกลับไปด้านหลังนะคะ ขอโทษนะคะ โค้งกลับมาด้านหน้าค่ะ ไม่ใช่ด้านหลังนะคะ โค้งมาด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างนี่ค่ะ เราก็จะดึงออกมานะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างเหมือนเดิม ทำเส้นแรกยังไงนะคะ แล้วก็เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเหมือนกันกับเส้นแรกนะคะ เส้นที่สาม ปลายริบบิ้นนะคะ โผล่ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ด้านแล้วเราจัดกลีบดอกนะคะ ให้ฟูๆดูน่ารักน่ารักค่ะ ใครชอบฟูก็จัดให้ฟูนะคะ ใครชอบแน่นๆก็ จัดการจัดเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ สวยเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้เลยค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลผลงานครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากจาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ